สวยกริบน่าใช้น็อตเดิมทุกจุด แนะนำคันนี้เลย Altis 1.8 S Sport คันนี้นะครับในปี 18 เลขไมล์แค่100,000รถสวยๆ น่าใช้แบบนี้ชุดแต่งเดิมแท้โรงงานได้แม็ก 17 นะครับ สเกิร์ตสปอยเลอร์ครบๆ ผมเช็คให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆ มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะผมเช็คให้แล้ว เดี๋ยวมี Apple Auction มาตรวจให้อีก 274 จุด ภายในนะครับเรือนไมล์ดิจิตอล push start นะครับ Paddle Shift มีให้เรือนไมล์ดิจิตอลแบบนี้เบาะ bucket seat สีดำดำใหญ่ๆ น่าใช้นะ ใครอยากได้อัลติสที่ภายในเป็นสีดำก็ต้อง 1.8 นี่คันนี้สภาพดีสภาพเดิม สวยน่าใช้นะครับ สนใจคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาท อยากได้ Altis S Sport ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ที่สนใจ Altis มือ 2 ทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่สุดในย่านนี้นะครับ วันนี้มี Altis นะครับ 1.8 รุ่น S Sport นะครับ ปี 18 เลขไมล์ประมาณสัก 112,000 กิโล ใครกำลังมองหาอยู่นะโฉมนี้ต้องบอกเลยว่าขับสนุกขับมันนะครับ ได้เครื่อง1,800มีโหมดสปอร์ตนะครับแม็ก 17 หล่อๆ แบบนี้ชุดแต่งเดิมของแท้ของเดิมโรงงานนะครับ ใครลองมองหา S Sport คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะ S Sport ตอนเนี้ยถ้าเป็นสีบรอนซ์เนี่ยจะมี 2 คันนะครับ S Sport มี 2 คันเป็นคันเนี้ยคือปี 18 แท้เลย เลขไมล์112,000 แล้วก็อีก 1 คันได้ปี 17 ปลายปีจด18 คันนั้นเนี่ยราคาจะถูกกว่าคันนี้ 10,000 บาทนะ แต่ไมล์90,000 รุ่นเดียวกันเลย S Sport นะครับ แต่ยังไม่ใช่ S Sport Option นะ เป็น 1.8 S Sport เฉยๆนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยต้องบอกเลยว่าอัพกว่าตัว E เนี่ย อัพกว่าตัว 1.8e มาค่อนข้างเยอะนะครับ ได้push start แล้วนะครับ มีpaddle shift ให้นะครับ แล้วก็ได้ล้อแม็กเท่ๆ 17 นิ้ว ไฟตัดหมอกมีนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำเป็น no black แล้วก็มีชุดแต่งรอบคัน เดี๋ยวผมจะมารีวิวคันนี้แบบละเอียดนะครับ พี่ๆสามารถดูคลิปเนี่ยแล้วตัดสินใจทางออนไลน์ได้เลยนะครับ ทุกคันนะครับ คัดรถเกรด A มาให้แล้ว รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับไมล์กอไมล์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับไปเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องคันนี้กันนะคันนี้ดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 ฟรีดาวน์นะครับ จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 นะ 7,000 กว่าบาทนะครับ 7,000 กลางๆนะครับ ใครกำลังมองหาอยู่นะ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับ คันนี้ได้โคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับสำหรับตัว 1.8 ตัว S Sport แบบนี้มีไฟ LED ลากยาวเป็นตัว L นะ เดี๋ยวตอนสตาร์ทเนี่ยจะเปิดให้ดูนะครับ ถ้าเป็น 1.8e นะ ตัว E นะ จะได้เป็นแค่ไฟแบบธรรมดานะครับ เป็นไฟ multi reflector ธรรมดานะครับ เป็นหลอดไส้ แต่อันนี้ได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์แล้ว มี daylight เป็นตัว L แบบนี้นะครับ สามเหลี่ยมโคมของตัวฝากระโปรงสวยๆนะครับ ไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับไมล์กอไมล์คันนี้นะรถสวยซื้อได้นะครับ กระจกเนี่ยต้องบอกเลยว่าของเดิมของแท้โรงงานทุกบานนะครับ ปี 18 เนี่ยแนะนำนะครับกระจกควรจะเป็นของแท้นะครับ เพราะว่าจะได้เป็น acoustic glass นะครับลดเสียงรบกวนภายนอกลงนะครับ ดีกว่าเดิมเยอะเลย ชุดแต่งนะครับ S Sport เดิมๆแท้โรงงานแบบนี้นะครับ แล้วก็โคมไฟนะครับ ได้เป็นโคมไฟแบบเขาเรียกว่าเป็นหลอดไส้นะ อันนี้เป็นไฟตัดหมอกนะครับ มีให้นะแล้วก็จังหน้านะครับ เป็นสีดำเป็น no black สังเกตไหมครับ มันจะไม่ใช่ดำสนิท มันจะเป็นออกเทาเข้มเงาๆนะเขาเรียกว่า ดำ piano black นะครับเป็น glossy นะครับแบบนี้นะครับชุดแต่งเดิมๆนะครับแล้วก็โฉมใหม่ๆเนี่ยชุดแต่งเขาจะไม่เน้นแบบ ใหญ่ๆลากพื้นแล้วนะเป็นชุดแต่งที่ทำให้มันดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้ก็แนบชิดสนิทนะครับสวยปกตินะครับไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้นะยางคันนี้นะครับได้ของ Dunlop เป็นยางไซส์ที่เขาเรียกว่าเป็นหน้าแคบนะครับทำให้ทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะตัวแม็กนะครับได้แม็ก17 นิ้วนะครับดำเงาปัดโครเมียมคนละลายกับพวก 1 1.6 นะอันนี้เป็นลายพิเศษนะครับเป็นสีดำตัดโครเมียม อ่ะดิสเบรกมีให้แล้วทั้ง4ล้อนะครับเดี๋ยวผมเช็คปียางให้คันนี้ อ่ะเดี๋ยวเช็คปียางให้สักครู่ คันนี้ยางยังสภาพดีอยู่เลยและยางปี 22 นะครับสะพานยางเหลือครึ่งข้อนิ้วนะใช้งานยาวๆกระจกพับข้างเป็นออโต้แล้วนะครับล็อกรถพับเก็บเองปลดล็อกรถมันกางออกเองนะครับสันเหลี่ยมคมด้านข้างสวยๆเลยคันนี้รับประกันว่าอยู่ไม่นานนะใครกำลังมองหาอยู่ไมล์กำลังดีด้วย 112,000 นะครับรถปี 18 ไมล์ประมาณ 100,000 เนี่ยเฉลี่ยใช้งานก็ประมาณวันละ50 โลถือว่าไม่เยอะนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับตัวมีเขาเรียกว่าสเกิร์ตข้างให้แล้วนะครับมือจับเป็นแบบ Smart Entry นะครับถ้าเป็นตัว E นะ 1.8E เนี่ยมันจะเป็นแบบ กุญแจรีโมทธรรมดาไม่มี Smart Entry นะครับอันนี้มีให้แล้วนะครับอ่ะโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทล้อหลังไม่มีรอยเบียดฟุตบาทสวยๆเลยนะครับชุดแต่งเดิมรอบคันมีเซ็นเซอร์ถอยให้2จุดนะครับมีตูดเป็ดนะครับหรือว่าตัวไฟเบรกดวงที่3จะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเป็นสปอยเลอร์หลังตูดเป็ดแบบนี้นะครับสัญลักษณ์โลโก้ 1.8S สัญลักษณ์ Corolla Altis อยู่ครบๆนะด้านหลังนะครับมีที่เปิดท้ายแบบนี้แล้วนะตัว E นะครับ 1.8E ไม่มีนะเปิดได้แค่2จุดอันนี้มีเป็นท้ายล็อกแบบไฟฟ้าให้แล้วมาเดี๋ยวมาดูโครงสร้างทางด้านหลัง สามเหลี่ยมโคมหัวน็อตนะครับเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับซีลซิลิโคนสปอตเม็ดอาร์คไฟท้ายแท้เดิมนี่ลากยาวกันมาแบบนี้นะครับรูระบายอากาศต่างๆอยู่ครบๆเลยนะใครกำลังมองหา Altis 1.8 ตัว S นะครับตัว S Sport เนี่ยผมมี2คันนะครับสีมี3คันนะมีปี15 17.18 แล้วก็18คือคันนี้นี่นะครับแล้วก็ถ้าเป็น 1.8S ธรรมดาสีดำอ่ะผมมี2คันนะ 1.8S ผมมี2คันนะครับปี19ด้วยเป็น S เฉยๆไม่ใช่ S Sport เหมือนกับ S Sport Option เลยนะครับแต่มี เขาเรียกว่ามันจะไม่มีชุดแต่งรอบคันนะครับแต่ว่าภายในนะครับภายนอกคล้ายกันนะต่างกันแค่เล็กๆน้อยๆอ่ะคันนี้กระจกเดิมแท้รอบคัน นะครับสปอตเม็ดอาร์คต่างๆไล่เรียงกันไปไฟหลัง แท้เดิมนะไฟท้ายแท้เดิมแบบนี้ นี่ครับด้านหลังนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมตาปั๊ม310ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับซื้อรถมือสองทั้งทีนะซื้อกับที่ไว้ใจได้นะครับซื้อกับเป็กเพชรยนต์นะครับผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือสองอย่างมืออาชีพมานะครับเช็คให้พี่ๆละเอียดแบบนี้สามารถตัดสินใจทางออนไลน์ได้เลยนะครับเพราะลูกค้าผมส่วนใหญ่ก็ทางออนไลน์แหละนะครับนี่นะครับเขาเรียกว่าสปอตเมนอาร์คนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับด้านหลังนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม รุ่นเนี้ยถ้าล้อสำรองมันจะเป็นล้อเดียวกับที่เขาใช้เลยเป็น 17 นิ้ว ถ้าเป็นรุ่นอื่นจะเป็นล้อกระทะ 16 นะครับ <coughs> มาด้านหลังสวยๆแบบนี้นะสัญลักษณ์ E Sport นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็สเกิร์ตหลังนะครับ จะเป็นลาย Kevlar สีดำๆนะครับ แล้วก็มีชุดแต่งให้แล้ว body รอบคันสวยๆ ครบสมบูรณ์นะครับ ฝั่งนี้แนบชิดสนิทนะคันนี้ปรับสภาพใกล้เสร็จแล้วนะครับ ใครกำลังมองหาอยู่คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาท ย้ำฟรีดาวน์นะ ผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทได้ S Sport นะครับปี 18 แบบนี้ไปใช้ไหมไม่เยอะไปไม่น้อยไปกำลังดีนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์อึดๆ ถึกๆ ทนๆ เครื่อง1,800วิ่งไกลวิ่งใกล้สบายนะครับ มีโหมดสปอร์ตให้แล้วรอๆแบบนี้โทรจอง 0659513374 นะครับ หรือ add ไลน์ ID PEK152 เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับ มาเข้าสู่ภายใน เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับกุญแจแบบ Smart Entry เป็นเซ็นเซอร์แล้วนะครับ ภายในเป็นสีดำทั้งหมด ใครชอบภายในสีดำมา 1.8 นะครับ แล้วก็เป็นสีดำเบาะหนังแบบ bucket seat ใหญ่ๆ แบบนี้ นั่งสบายๆ เบาะแน่นๆ ตึงๆ นะครับ แบบ bucket seat แบบนี้แต่คันนี้เป็น S Sport เฉยๆ นะ ไม่ใช่ S Sport Option นะครับ จะแตกต่างกันเล็กน้อย เดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับอ่ะด้านในนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำกระจกเป็นอัตโนมัตินะแอร์ดิจิตอลนะครับไอแอร์เป็น manual นะ แล้วก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็ข้างๆนั้นได้push start นะครับ แอร์กลมๆแบบนี้นะครับ กระจกพับและปรับไฟฟ้า มา เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูดีกว่า ชึ่งเดียวติดไหม นี่ คันนี้นะครับ เดี๋ยวพูดกันก่อนนะ คันนี้นะครับ ทุกอย่างเหมือนกับ S Sport Option ต่างกันแค่ ไม่มีจอนะครับเบาะไฟฟ้าด้านคนขับไม่มีนะครับ ไม่มีจอที่เป็น touch screen แล้วก็ไม่มีกล้องหลังแค่นี้นะ ต่างกันแค่ 3 จุดนี้ที่เหลือเหมือนกันหมด แต่แตกต่างจากตัว E เยอะเลยนะครับหนึ่งเลยเรือนไมล์เป็นดิจิตอลแบบนี้นะครับเรือนไมล์เป็นดิจิตอลเนี่ยนี่ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ110,000เราสามารถปรับตรงนี้นะครับในตัว display ได้นะปรับโหมดต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีpush start นะ E ไม่มี แล้วก็มีนี่ข้างบนนะครับ paddle shift นะ change เกียร์นะ feel แบบ manual ได้นะครับ ซ้ายขวาเนี่ยบวกลบนะครับ change เกียร์อัตโนมัติ change เกียร์แบบ manual ได้นะครับ แล้วก็วิทยุนะครับของเดิมของแท้แบบนี้นะแล้วก็แอร์นะปรับเป็นดิจิตอลแล้วสามารถกดเป็น auto แบบนี้ได้ มันจะคำนวณแรงลมนะครับ เทียบกับอุณหภูมิภายในตัวรถให้แล้วนะครับ แบบนี้อ่ะปรับ manual ก็ได้ปรับ auto ก็ได้ เกียร์อัตโนมัติ Super CVT แบบ7 speed นะครับ change Tiptronic ได้แต่ไม่ต้อง change กันแล้ว เพราะอะไร เพราะเขามี paddle shift ข้างบนให้นะครับขับสบายนะมีโหมดสปอร์ตกดปุ๊บนะครับนี่นะเป็นสีแดงๆขึ้นข้างบนเห็นไหมครับ ขับวิ่งไกลวิ่งใกล้นะครับ มีคำนวณอุณหภูมิภายนอกให้แล้วเรือนไมล์มันเป็นดิจิตอลนะที่วางแก้วน้ำให้ 2 ใบนะแล้วก็ตรงนี้นะครับเบาะแน่นๆตึงๆนะ bucket seat ทั้ง 2 ฝั่งนะครับใครกำลังมองหาอยู่นะ ผมแนะนำเลยคันนี้รถสวยน่าใช้ ด้านบนเป็นวัสดุบุนุ่มหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบุนุ่มนะครับ มีเดินด้ายสีขาวนะ เป็นแบบวัสดุsoft touch นะนุ่มๆเลยนะครับ ใครกำลังมองหาอยู่ add ไลน์ครับ ID PEK152 ได้เครื่อง1,800ขับสนุกขับมันๆนะครับ ขับทางไกลนะครับมอเตอร์เวย์อะไรเงี้ยครับบุรพาวิถีนะผมมองว่าขับดีกว่า 1.6 แน่นอนนะสำหรับ 1.8 และได้ภายในเป็นเบาะหนังสีดำรองรับ ISOFIX นะครับคาร์ซีทเด็กรองรับแล้ว belt มีให้ 3 จุด ความปลอดภัยล่ะ ด้านหน้านะครับแอร์แบ็กมีให้ 7 ใบ ทั้งหมดมี7ใบด้านหน้ามี5นะครับคู่หน้าเสา A นะครับแล้วก็ที่ขาคนขับด้านหลังมีที่เสา C คือตรงนี้ นะครับเสา C ตรงนี้อีก2นะครับสบายใจได้นะความปลอดภัยโคตรดีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังมีให้แล้วนะครับ2จุดนะครับไม่ต้องแย่งกันนะสามารถเอา USB มาเสียบปุ๊บนะแล้วก็เอาสายโค้งไป วางโทรศัพท์ตรงที่วางแก้วน้ำได้เลยนะข้างหน้าก็ชาร์จได้ข้างหลังก็ชาร์จได้นะไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องมีตัวชาร์จเพิ่มนะครับอันนี้มีให้แล้วในตัวรถเลยนะครับแล้วก็นี่มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะครับด้านหลังสีดำนะสะอาดสะอ้านนะสวยน่าใช้พวกเนี้ยครับข้อดีคือข้างบนเนี่ยมันไม่มีรอยเจิมเลยนะสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้มีแอร์แบ็กนะครับความปลอดภัยดีเยี่ยมนั่งสบายนะหัวไม่ติดนะครับ legroom นี้ต้องบอกเลยว่าเหลือเยอะนะครับเหลือเยอะเลยยืดขาได้สบายๆนะครับขับสบายแบบนี้ชอบไหมครับถ้าชอบนะสามารถติดต่อหาผม 065 951 3374 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทนะครับรถสวยน่าใช้แบบนี้ไม่อยากให้พลาดกัน มาเดี๋ยวผมพาดูในส่วนของโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถดีกว่านะครับราคาป้ายแดงเนี่ยโห 900,000 กว่าบาทนะตอนนี้ 459,000 ถูกกว่าป้ายแดงเกิน 50% แล้วนะสวยน่าใช้แบบนี้รีบโทร 065-951-3374 หัวน็อตด้านข้างนะครับคมๆเดิมๆไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยประแจขันไขขยับ เช่นเดียวกับด้านล่างนี่นะครับเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบๆสปอตเม็ดอาร์คไล่เรียงกันไปแบบนี้สีข้างในสีเดิมแท้โรงงานนะสีบรอนซ์เงินผมชอบรีวิวเพราะว่าเวลาดูข้างๆเนี่ยเม็ดอาร์คมันชัดนะครับเดิมไม่เดิมนี่ดูโคตรง่ายนะถ้าเป็นสีขาวกับสีดำเนี่ยบางทีมันออกกล้องเนี่ยมันเห็นไม่ชัดนะครับแต่ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินเนี่ย เอากล้องชี้เนี่ยปุ๊บโอ้โหชัดเลยนะรอยหนีบชุดเบาะสีต่างๆยังอยู่ครบนะคันนี้ สวยเดิมนะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์หลังคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสภาพดีมากๆนะครับมีไฟเบรกดวงที่3ต่างๆให้เป็นโหมดสปอร์ตภายในเป็นสีดำถ้าชอบนะสามารถโทรจองได้นะครับคันนี้มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศภายในสะอาดนะครับสีดำแบบนี้ นั่งสบายแน่นอนนะเป็นเบาะหนังให้แล้วนี่รอยหนีบชุดเบาะสีต่างๆสปอตเมนอาร์คนะครับ ไล่เรียงกันไปแบบนี้โลดูนะแกะดูแบบนี้นะครับรู้เลยว่าเดิมนะครับคันนี้สภาพเกรด A แน่นอนรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์ก็ไม่คันนี้รถมือเดียวนะครับรถมือเดียวภายในเป็นสีดำแล้ว ให้ดูตรงนี้นี่หัวน็อตนะครับคมๆเดิมๆไม่มีแกะขันไขขยับทางด้านบนและด้านล่างนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับนี่แผ่นเพลทนะครับของเดิมของแท้นะครับรถกลางปี18อีก1คันเนี่ยถูกกว่า 10,000 นะไมล์น้อยกว่า 20,000 แต่คันนั้นนะมันเป็นผลิตปลายปี17แต่คันเนี่ยมันเป็นผลิตกลางปี18นะครับถ้าเป็นผมนะผมเอาคันนี้นะครับหนุ่มกว่าครึ่งปีกว่าๆนะครับหนุ่มกว่าประมาณ7เดือนนะครับแล้วก็ถูกแพงกว่าแค่หมื่นเดียวนะครับไมล์เนี่ยผมว่าเล็กน้อยนะไมล์ต่างกันหมื่นหมื่นสองหมื่นนี่ถือว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยถ้ามันไปเข้าศูนย์เนี่ยไมล์ประมาณ100,000 100,100เนี่ยผมมองว่ามันจะคุ้มกว่าไมล์ 90,000 เพราะอะไรเวลาเขา maintenance ใหญ่เนี่ยเขาเช็คใหญ่เนี่ย เขาจะเช็คตอนแสนโล นะครับแต่คันเนี่ยไมล์100,000เท่ากับว่าเขาเช็คใหญ่มาแล้วนะครับสบายใจได้เอาไปใช้งานต่อเนี่ย maintenance น้อยแล้วนะแต่ถ้าไมล์90,000กว่าเนี่ยเวลาไปเช็คเนี่ยครับก็จะโดน maintenance ใหญ่ตอนไมล์แสนโลนะครับแนะนำนะไมล์ประมาณ100,000ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคากว่านะครับสนใจคันนี้สามารถติดต่อหาผม 0659513374 ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 4 ปีนะครับถ้า 5 ปี 3.09 ถ้า 6 ปีล่ะ 6 ปี 3.99 7 ปี 4.79 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7 ปีประมาณ 7,000 กว่าบาทนะสนใจทักไลน์ได้เลยนะแล้วก็ผมเช็ครถให้ละเอียดนะผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐาน ตรวจสภาพและประเมินรถมือ 2 อย่างมืออาชีพมานะแล้วเดี๋ยวผมมี Apple Auction มาตรวจให้พี่อีก 274 จุด เป็น report ให้เลยนะว่าตรวจทุกจุดแล้วสวยเดิมยังไงนะ จุดไหนได้กี่ดาวได้กี่คะแนนนะครับ มี Apple Auction มาตรวจให้ฟรีนะครับ ปกติถ้าเราไปตรวจเองข้างนอกประมาณค่าตรวจประมาณ 3,500นะแต่อันนี้ผมตรวจให้ฟรีเลยนะครับเขาจะเช็ครอบคันนะครับ เครื่องยนต์ ระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ body ภายนอกนะครับ ห้องโดยสารภายใน และโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ ว่ามันเดิมไหมนะแล้วประเมินว่าได้กี่ดาวจุดไหนมีทำมาบ้างนะครับเขาจะประเมินว่ารถคันนี้มันมีทำอะไรมาบ้างนะครับ ก็สนใจนะครับสามารถติดต่อได้นะ ซื้อรถมือสองทั้งทีจริงๆต้องบอกเลยว่า ซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ ซื้อแถวบ้านก็ได้นะซื้อตามจังหวัดที่ท่านอยู่ก็ได้ แต่อยากได้ของดีของชัวร์นะครับ ซื้อกับที่ผมนะครับเป็กเพชรยนต์นะครับ ผมเช็คให้ละเอียดรอบคันแล้วเดี๋ยวมี Apple มาตรวจให้อีกนะครับไฟแนนซ์ผมก็ดอกเบี้ยถูกที่สุดแล้วนะครับ สนใจคันไหนก็ add ไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวยินดีให้คำปรึกษานะครับ ผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายของที่เพชรยนต์ที่นี่เลยนะครับ ลงมาดูแลด้วยตัวเองนะครับ เคสไหนทักมาหาผมผมดูแลด้วยตัวเองนะครับมา ปั๊ม 3L 3R นะครับ แล้วก็มีนี่ครับไฟหน้าแท้เดิมของไทโคอิโตวิธีเช็คด้านหน้าว่ามันเดิมไม่เดิมไหมดูนี่ครับเฉด1 2นะครับไม่มีรอยแกะนะครับ3แบบนี้คือเดิมนะครับปั๊ม 3L 3R ปั๊ม 3 ตรงนี้อยู่ครบๆนะครับ สภาพดีสภาพเดิมนะหัวน็อตซอกแก้มนะครับ หัวน็อตฝากระโปรง หัวน็อตซอกข้างในนะครับ ไม่มีรอยแกะขันไขขยับแล้วก็ตรงนี้นะตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆเครื่องยนต์ผมสตาร์ทให้อยู่ Dual VVTi 1,800 cc นะครับ เบ้าโช้คต่างๆ เดิมๆน็อตซอกแก้มนะครับน็อตซอกต่างๆน็อตฝากระโปรง เดิมแท้โรงงานเลยนะซีลซิลิโคนสปอตเมนอาร์คสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับนี่อยู่ครบๆแบบนี้สวยเดิมแท้ 100%นะครับ ไม่มีรอยชนมาอย่างแน่นอน ใครเรามองหาอัลติสสักคัน ผมแนะนำคันนี้นะครับ Altis 1.8 S Sport ปี 2018 สภาพดีสภาพเดิมแบบนี้เลขไมล์แค่ 112,000นะเฉลี่ยใช้งานวันหนึ่งก็ประมาณสัก 50กว่าโลนะครับ วิ่งได้ยาวๆนะครับ ได้ล้อแม็ก 17 นะครับแล้วมีชุดแต่งเดิมแท้โรงงานผมเช็คให้ละเอียดแล้วคันนี้รถสวยซื้อได้นะครับ สนใจคันนี้นะครับ 459,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทนะครับ add ไลน์ ID PEK 152 หรือโทร 0659513374 อย่าลืมนะครับ รถสวยอยู่ไม่นานสนใจคันนี้รีบโทรเข้ามารีบ add ไลน์เข้ามา ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ